ประยุกประยุกใช่เพราะว่าเราแต่ละคนเราเราสไตล์ไม่เหมือนกันน่ะเพราะอย่างสไตล์ที k ีีนี้จะเป็นแบบเกมเร็วเกมเร็วฉีกออกซ้ายออกขวาส่งบอลเร็วนั่อ่ะเออเราเราเราลืมพูดถึงสไตล์ของคีนเลยเนาะก่อนก่อนจะพูดถึงแทคนิคเทคติกเป็นพื้นฐานก่อนก็คือสไตล์ของคีนก็คือแบบอย่างที่หลายคนรู้คือแบบเป็นแบบวัรุ่นอ่ะกระแทกกระทันนะเล่นเล่นเฮ้ยเล่นกับใครเล่นเล่นแบบเตะเล่นเกมเร็วเน้นเล่นท่าแบบ เล่นท่าที่ไม่ได้เล่นแบบยูสเลตนะเือเล่นท่าที่แบบเชิงเยอะถ้าเข้าพดพดมาก็เอยจำได้ยิงพี่ไปสามสิบลูกไม่ไม่คิดที่เอาคืนเอาคืนไม่ได้อ่ะเอามาดูอาร์ตไล่มาแต่ละข้อกันเดี๋ยวพี่กินน้ำแป๊บก็เริ่มต้นด้วยความเร็วเกมัะเล่นที่เก้าสิบนี่ด้วยการที่แบบไงต่อบอลต่อบอลแล้วครับกินน้ำปะเออยัยไม่ใช่เดี๋ยวขยับเมาส์ละกดดตูเทียช่องนะครับ ก็เริ่มต้นด้วยความเ็วเกม90แลวหลายคนอาจจะคิดว่เ้า90นักไอ้นักเตะมันจะเหนื่อยไว้ไหมเพราะขีดเล่นหน้าสีด้วยไอปีกซ้ายปีกขวาจะขึ้นขึ้นลงเวลาผมเปลี่ยนตัวนี่ก็ปีกซ้ายปีกขวาแล้วก็ C A M ครับเพราะเป็นตำแหน่งที่แบบแม่งวิ่งเยอะสุดแลครับครับผมทรงบอลล่ะส่งบอลก็เป็นลูกผสมลูกผสมก็คือไม่สั้นไม่ยาวครับสลับกันบ้างตามจังหวะ แล้วก็ยืดน้ำหนักวปนิสระก็คือให้มันแทนช่องมันได้ครับอันนี้อันนี้คือข้อดีก็คือการวิ่งแทนตำแหน่งกันวิ่งหาช่องกันแต่ข้อเสียคือตำแหน่งตำแหน่งอย่างเช่นเนี่ยมันจะเห็นได้เลยว่าเวลาแบ็กซ้ายขึ้นมาเนี่ยแม่งก็จะลงยากครับเนื่อยไวยด้วยก็ต้องจบให้ได้ถ้าจบไม่ได้โดนสวนก็รั่วเหมือนกันก็ต้องแลกกันเนาะครับครับมาขี้เกมลุกครับสัดแรกคือทรงบอลนะพีเล่นแบบเสี่ยง มันวิ่งให้มันวิ่งสอดกันครับวิ่งสอดไปสอดมาให้เราหาช่องคือเล่นแบบนี้ก็ต้องตาไวด้วยเนาะใช่ครับตาช้านี่ก็ส่งส่งไม่ทันไม่ทันครับตาไวนี่ยายงอนเลยอ่ะตาแบบไม่ถึงใจเลยไปก่อนเนาะแม่งมีสาระมากกูตอนต่อสาระเปิดบอลนะเปิดบอลคีไม่ค่อยได้เล่นบอลเปิดอยู่แล้วเนาะครับก็เล่นเป็นลูกผสมไปก็เผื่ออาจจะมียหยอดหยอดไปใช่น้นะฮะประมาณนั้น พันแปดร้อยคนแล้วจะทำไลฟ์สิตี้แล้วนี่ซิดีคีนสิตี้สุดๆเท่าไหร่เนี่ยดูตอนดูสดพันกว่าคนแต่สำหรับ m i t h นะเจ็ดโกลยับแพ้น้องคีนไปแล้วนะเข้าทำก็เลือกเป็นรอบครอบเพราคีนนี่ไม่ไม่ไม่ไเลียครับไม่เสี่ยงครับคือจะตรงข้ามกับไอสมบัติเสี่ยงนะครับเพราะว่าสมบัติเสี่ยงก็คือให้ตัวมัหาช่องนั่นเองแต่ว่าเขาทำนี่เขาค่อยเล่นครับค่อยๆคอเข้าบ่ายนั่นเองครับบางทีคขาเข้าไปจะถึงหน้าประตูเขายิง ประมยีตำแหน่งตัวนี้ก็คล้ายๆกันครับเกมลุกนี่เอ้ยแรกจะเป็นโดยรวมอิสระหมดเลยนะที่ทิ้งเนี่ยโกยก็อิสระคือคือตำแหน่งก็มาซ้อนกันได้ซ้อสลับกันได้ไม่ต้องแบบไอ้ตามแผนกเล่นโกยรู้สึกจะตามแผนรู้สึกโกยกับคีนที่เล่นเหมือนพี่เลยใช่ครับีพี่บ้าไปไหเจ้าตรงนี้ก็จะเป็นคนละแบบกับไอ้ตัวการเล่นนะครับเพราะว่า ไอ้ด้านบนเนี่ยจะมีสลับแบบโดยรวมใช่ไหมอืมด้านล่างก็เป็นอิสระอืมเวลาเราส่งบอลบุกจากด้านข้าง<บ>เล่นแบบต,บตอลเตบเพราะว่าไม่ได้เน้นเจาอเปีกมากบางทีก็เจาะตรงกลางบ้างเคยเคยเล่นบุกแหลกไม่เคยกดแหลกบุกแหลกม่ไหมอ่ะถ้าก็กดปุ๊บมันจะเป็นยังไงครับอ๋อไม่เคยกดเลยอ่ะบุกแหลกวิ่งเติมเกมลุกไปสุดเส้นนะผมว่าของหลังดันสูงครั <c oughs> บอ๋อ <c oughs> <c oughs> <c oughs> ส่วนใหญ่คนที่เล่นบุกคนที่เล่นบุกแหลกแล้วเหมาะสมน่าจะเป็นคนที่ใช้ L M R M ใช้ปีกใช้แบ็กปีกสีเขียวอ่ะ L M R M อะมันจะวิ่งขึ้นไปใช่มันจะวิ่งขึ้นไปสูงมันจะมีเกาหลีคนหนึ่งที่เขาใช้เขาใช้เล่น L M R M เหมือนกันประมาณนั้นนะฮะก็หลังร่วมบุกนี่แน่นอนอยู่แล้วอะไม่ไม่ครับถ้าใช้ขึ้นมานี่แม่งหายเสียตำแหน่งกว่านี้มันจะมันจะ agressive เกินไปนะจะเอากล้องหลังบุกนะฮะ โอเคถามมาที่เกมรับตัวจ,จ,จ,จุดจุดนี้นี่แหละ,ะคนอาจจะคข่องใจแล้วก็แบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่มีอัไหนที่รู้สึกดีสักทีนะสำหรับเกมลับใช่ครับก็คีนเลือกใช้แบบนี้นะครับก็คือกดดันปานกลางบีบไปนิดๆนะฮะผมเคยใช้ประมาณเจ็ดสิบมันมันบีบเกินแล้วถ้าเราพลาดนี่คือมันลวมัน่วก<ช>เลยลองลใช้แบบกดดันไม่มากมดูดัน ก็ประกบแบบตัวตัวนะครับวันนี้ก็นิยมืันเพราะว่าถ้าเกิดเราปล่อยเขาเล่นมากเกินไปมันก็แยังบอลยากล่ะใช่ครับอันนี้เวลาเราอาจจะตัดเกมได้ระบอลที่เขาต้องส่งบอลอยู่นะครับแนวป้องกันอิสระการไล่บอลอ่าไล่บอล<ง>อ,ออกอ,อกพี่ก็รีบไปการไล่บอลทีฬใช้ทิ้งระยะห่างนะครับครับเพราะว่าเพราะแผนผมมันแบบมันหลังสามยครับถ้าถ้ามันมารวบมารวบตรงกลางมันข้างๆมันจะโล่งมากนี่คือเหตุผลนะครับเพราะว่าให้ทิ้งระยะไว้นิดนึงเนาะครับ แนวป้งานก็อิสไลด์แล้วครับเช็กกำหน้ามาไม่ไหวพลาดมาใ่งานเข้านะครับเช็คกำหน้าได้หลุดกระจายก็แนวโน้มของทีมใช้เป็นช่องที่สองจุดที่สองโด้วยเป็นจุดที่เรียกว่าป้องกันนั่นเองเซฟไว้ก็คือเป็นทําให้กองหลังเราไม่ได้สูงเกินไปด้วยนะครับผมรวมรวมก็ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับอืมตอนนี้มาอะไรดีเรื่องถ้าในการเล่นแล้วกันอาจจะดูไร้สาระแต่ที่จริงมันมีสาระมากนะ ไปดูหน้าหน้าตอนหลักเลยท่าหลักที่ทินชอบใช้ก็น่าเป็นโยกหลบกโกครับโยกหลอกให้ชอกช้ำอ่ะอ่าโยกหลอกให้ชอกช้าแล้วก็จะมีหยุดพิงหยุดด้วยใช่ไหมยุดมันต้องมีกองหลังมั้มีซีดานเทินครับอ่าซีดานเทินมีโยกหลอกชอกช้ามีหยุดก็จะเป็นท่าของท่าห้าตัวนักเตะห้าดาวครับอ๋อไอ้ท่าที่ทะลายหลังวะแมวขมีว่าะ วอวไม่ใช่ไม่ติดเอวกดหลังๆนะครับอันนี้ท่านี้แค่กดหลังๆนะครับหลังไปตามทิศทางเฉีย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 งอืมท่านี้ไม่ยากด้วยนะแต่เนี้ยก็คือตามตามทิศทางที่เราอยากให้ไปด้วยอืมท่านี้สวยสวยสวยก็หลักที่จริงมีไม่เยอะครับคือใช้จําเป็นมีไว้ในหัวแ้่สามท่าผมว่าเก่งละอืมแล้วกดติดแบบชัวร์ีลยพี่เนี่ยสิบห้าท่าห้านาที 15ฮะ <S <S เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะไม่เคยเห็นเมื่อกีก้มนหมุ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 นอะเย็นอืไอ้5ดาวนี่มันเพลินจริงๆนะครับมื่กดอะไรก็ติดไปหมดอะใช่ครับผมแต่แต่การใช้จอยก็อาจจะกดแบบไม่ไม่ได้ไม่ได้เป๊ะมากเหมือนคีย